สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะ ทำโปรเจกต์วิชา LSM 222 นะคะ การขนส่งและการกระจายสินค้า จุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น และที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือวัดทุ่งเศรษฐีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่วัดทุ่งเศรษฐีกำลังจะไปวัดหนองแวงกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปต้นตาลกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรามาถึงต้นตาลกันแล้วนะครับ ข้างบนป้ายอยู่ข้างบนต้นตาล ต่อไปสถานีรถไฟนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟขอนแก่นแล้วนะคะ ของกินเยอะมาก
ต่อไปเราจะไปไหนต่อ
ศาลหลักเมือง
ไปศาลหลักเมืองกัน โอเคครับศาลหลักเมืองต่อครับผม
ตรงไปเลย
ไปกัน
นี่นะคะเราก็ถึงศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ แคนก็ ไปต่อไหนไปต่อไหน
เราไปต่อไหน พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
แห่งชาติเมืองขอนแก่น
ใช่
โอเคครับ ไปเลยครับ อืม
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปสถานที่สุดท้ายนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวสามเวลาค่ะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราถึงก๋วยเตี๋ยวสามเวลาแล้วนะคะ
ไหนไหนฝั่งนี้
ต่อไปก็จะไป
ไปไหนต่อ
ไปมอ
ต่อไปก็จะไปที่มศรีปทุมจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ไปกันครับ